เราเข้าครัวจะทำอาหารฝรั่ง สิ่งแรกก็เตรียมขนมปังแช่น้ำ แล้วก็มีไข่ แล้วก็เนื้อวัว ซอสมะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ pesto sauce อันนี้เป็น Parmesan cheese อันนี้มันฝรั่งปอกเปลือก เราจะเอาเนื้อวัวใส่แล้วก็พาเมซานเราก็จะฝนเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ pesto sauce ใส่ ตามด้วยหัวหอม แล้วก็สมุนไพรก็จะมีทีเมีย อันนี้เป็นสมุนไพรสดๆเราปลูกเองอยู่หลังบ้านเลย แล้วก็จะตามด้วยขนมปังที่เราแช่น้ำไว้ เราจะบดให้ละเอียดแบบนี้ ขนมปังเราจะเอาแต่ไส้ในตรงเปลือกข้างนอกเราจะลอกออก เราก็จะบีบน้ำออก เอาแค่เนื้อขนมปัง ก็ตามด้วยไข่ แล้วก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนลักษณะวงรีแบบนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมกระทะใส่น้ำมัน olive oil หลังจากที่เราปั้นเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาลงทอดในกระทะ อันนี้หอมกลิ่นโชยมาเลย ใกล้จะสุกแล้ว อันนี้เป็นมันต้มที่เราต้มเสร็จแล้วเราก็ใส่สมุนไพรทีเมียโรสแมรี่ แล้วก็น้ำมัน olive oil อันนี้เนื้อที่สุกแล้วเราก็ตักพักขึ้นใส่จานเอาไว้ แล้วเอาหอมใส่แล้วก็น้ำมัน olive แล้วก็สมุนไพรโรสแมรี่ ทีเมีย แล้วก็บาซิลิคุม เป็นสมุนไพรของเขา ตามด้วย pesto sauce แล้วก็ซอสมะเขือเทศ คนให้เข้ากัน เติมด้วยพริกไทยดำ ตามด้วยเกลือ รอให้มันเดือด พอซอสเดือดเราก็เอาขนมเอาก้อนเนื้อใส่ลงไปในซอส นี่คือหน้าตาของฟิกาเดลล่า